สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ RB Review วันนี้เราจะพาไปชมรถตู้รุ่นใหม่ล่าสุดจากนิสสัน นี่คือ Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวและเริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัวใหญ่เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ ตัวรถในปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกปรับปรุงหน้าตาให้ดูทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าแบบใหม่โคมไฟหน้าเลดดีไซน์เหลี่ยมคมช่วยให้ดูแข็งแรงและมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขยายใหญ่แบบโครเมียมช่วยเพิ่มความดุดันในสไตล์รถตู้สมัยใหม่ในด้านขนาดตัวรถยังคงใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า มีให้เลือกทั้งแบบมาตรฐานและแบบหลังคาสูง ซึ่งเหมาะทั้งสำหรับการบรรทุกของ หรือดัดแปลงเป็นรถบ้านก็ได้เช่นกันเมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ต้องบอกว่ามีการยกระดับขึ้นชัดเจน คอนโซลกลางดูเรียบหรูมากขึ้นมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto Air เป็นแบบแยกโซนระบบเบรกมือไฟฟ้า และยังมีพอร์ต ยู เอส บี ซี เพิ่มเข้ามาให้รองรับกับอุปกรณ์ใหม่ๆสำหรับเบาะโดยสาร ยังคงความสะดวกสบายเหมือนเดิมรุ่นมาตรฐานรองรับได้ สาม คนด้านหน้า และสามารถเลือกแบบ สิบเอ็ด ที่นั่งหรือ สิบห้า ที่นั่งได้ในรุ่นหลังคาสูงวัสดุเบาะทนทานเหมาะกับการใช้งานหนัก หรือจะอัปเกรดเป็นเบาะหนังแบบพรีเมียมก็มีให้เลือก เรื่องของขุมพลังในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อเพิ่มแรงบิดแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น มีเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดให้เลือกขับเคลื่อนล้อหลังเช่นเดิมทำให้ยังคงแรงและเหมาะกับการบรรทุกหนัก ด้านความปลอดภัยนิสสันก็ไม่ลืมเพิ่มระบบช่วยเหลือต่างๆเข้ามาเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ถอยจอดที่ทำงานแม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบควบคุมการทรงตัวมาให้เป็นมาตรฐานสิ่งที่หลายคนสนใจอีกอย่างคือการบำรุงรักษา เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ ยังรักษาจุดแข็งเดิมไว้อย่างดี มีค่าใช้จ่ายในการดูแลไม่สูงอะไหล่หาง่ายรองรับการใช้งานระยะยาวโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้รถทุกวันโดยรวมแล้ว Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก คือรถตู้ที่ปรับตัวให้ทันสมัยแต่ยังคงความทนทานและเหมาะกับการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นรถสำหรับธุรกิจรับส่งผู้โดยสารบรรทุกของหรือปรับแต่งเป็นรถบ้านก็สามารถทำได้ทั้งหมดถ้าใครกำลังมองหารถตู้ที่ใช้งานได้หลากหลาย เอ็น วี สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่นี้ก็น่าสนใจไม่น้อยครับ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ Nissan NV สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากพวกเราแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ